ตอนนี้ก็มาถึงวิธีการ ขัด สนิมนะครับผม ขัดสนิม ก่อนทำสีจริงนะครับ ก่อนพ่นรองพื้นก่อนแล้วก็ทำสีจริงนะครับ พรุ่งนี้ก็น่าจะได้ทำสีแล้วนะครับผมวันที่18กำหนดส่งนะครับ จังหวัดชัยนาท เราไปส่งให้นะครับผมคันนี้ จังหวัดชัยนาท ก็ขอขอบคุณนะครับที่ อุตส่าห์รอนะครับผม นี้ก็ใกล้แล้วครับใกล้จะได้ขี่แล้วครับผมอีกอึดใจเดียว เราจัดส่งให้ถึงที่นะครับผมคันนี้ เป็นบางจังหวัดนะครับผมที่เราจะสามารถจัดส่งให้ได้ถ้าจังหวัดใกล้เคียงกันอย่างเช่นผมอยู่จังหวัดพิษณุโลกส่งพิจิตรนครสวรรค์ อุตรดิตถ์ เพชรบูรณ์อะไรเงี้ยได้ครับผมแต่ถ้าเกิด ไกลกว่า300-400โล อะไรเงี้ยครับผม ก็ ต้องดูอีกทีนะครับผมว่าจะสะดวกหรือเปล่า ถ้าไม่สะดวกก็เน้นให้ลูกค้ามารับนะครับ ช่างมิวมินิไบค์ครับผม เดี๋ยวขัดสีเสร็จนะครับผมแล้วก็ได้ทำสีกันพรุ่งนี้นะครับผมเดี๋ยวมารอติดตามนะครับผมตอนทำสีเสร็จนะครับจะออกมาแจ่มแค่ไหนนะครับผม เดี๋ยวตอนทำสีผมก็ น่าจะทำคลิปให้ชมนะครับผม ขั้นตอนการทำสีนะครับ วันนี้ไปซื้อสีมาแล้วครับผมเป็นสี สั่งผสมนะครับของรถยนต์นะครับผมประมาณนี้นะครับ แบบนี้เลย ผสมให้นะครับผมเกรดสีเดียวกับสีรถยนต์นะครับผม มีพี่ถามมาครับ ราคาโครงเปล่าเท่าไหร่ครับราคาโครงเปล่าแบบนี้นะครับจะได้ตัวนี้นะครับผมกับ แท่นเครื่องนะครับผมไม่ทำสีนะครับราคา 7,000 บาทนะครับ ราคา 7,000 บาท เราเก็บงานให้เนียบๆนะครับผม ก่อนทำสีนะครับ พยายามเอาออกให้ได้มากที่สุดนะครับผม เวลาทำสีปุ๊บมาสี สนิมมันจะได้ไม่ ทะลุสีขึ้นมานะครับ ก็จะเหลือแค่ช่วงหน้านะครับผม ช่วงนี้ก็โอเคละเริ่ม ในช่วงหน้าอีกหนึ่งอย่างแต่ทำยากนิดนึงครับช่วงนี้ เพราะว่า มันค่อนข้างที่ซับซ้อนนะครับ ไงบ้างครับ
โอ้ปวดมือหมดแล้ว ปวดมือหมดแล้วพี่
<laughs> ทำรถไม่ยากเท่าขัดเนี่ยเนาะ
โอ้ยทำไม่ยากเลยตัดปุ๊บปั๊บเชื่อมต่อเสร็จไอ้ขัดนี่แหละเป็นอะไรที่เบื่อจริงๆ
<laughs> เป็นช่วงที่แบบน่าเบื่อที่สุด ของเรานะครับผม
ไอตอนขึ้นเป็นโครงยังตื่นเต้นนะเฮ้ยมันจะเป็นโครงแล้วเว้ยแต่พอมาทำสีปุ๊บ หามันก็ทรงเดิมแค่เปลี่ยนสีเฉยๆอย่างเงี้ย
อืม
<laughs> หมดอารมณ์ตื่นเต้น
โคตรขี้เกียจเลยเรื่องขัด มันไม่ใช่ขี้เกียจคือมันขัดยากอ่ะ เดี๋ยวรอติดตามชมตอนทำสีนะครับผมจะออกมาเป็นประมาณไหนนะครับโอเควันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ